ไร่
ครับ
นะครับเก็บภาษีอะไรก็ไม่ได้ให้ทำเกษตรอะไรก็ไม่ทำแล้วเพราะปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นเพราะไม่มีคนดูแลไม่มีแรงจะไปทำอ่ะ
อืม ครับ
เกษตรกรก็ปลูกแต่ข้าวโพดพอดินเริ่มจืดเริ่มจางข้าวโพดก็ไม่ปลูกแล้ว
อืม
ที่ดินตรงนี้ไม่รับการพัฒนาเลยนะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าเนื่องจากมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอากาศดีอะไรดีเนี่ย
ครับ
มีคนไปทำรีสอร์ทเป็นนายทุน
อืม
10 ไร่
ครับ
ถูกไล่ทุบเลยผิดกฎหมายที่ก็จริงอีกอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราถามกันแบบท่านผู้ชมนะครับว่าถ้าที่ดินที่วังน้ำเขียว100 ไร่เป็นที่สปก.เนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็ถูกทิ้งให้รกร้างว่างเปล่าเนี่ยทำไมถึงไม่ยกระดับที่ดินสปก.นี้เนี่ยให้เป็นที่ดินเพื่อแหล่งพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว
ให้เป็น แหล่ง ครับ
ให้ไปอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานที่พึงรับผิดชอบอย่างเช่น อะไรที่กรมธนารักษ์
ครับ
นะครับ
ฮะ
คราวนี้แหละกรมธนารักษ์ก็จะคิดแพงละ กรมธนารักษ์เนี่ยเขามีหน้าที่ดูแลที่ดินที่มีราคาแพง
ครับ ครับ
สมมุติว่าคิดว่าไร่หนึ่งตีราคา10 ล้านเขาเก็บภาษีได้เยอะละ
ครับ ฮะ
อย่างน้อยไร่ละ 20,000 เราจำได้ไหม
20,000ใช่ครับ
เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยไร่ละ10 ล้านเนี่ย100 ไร่ตรงนี้แล้วก็มีข้อกำหนด
ครับ
ของกรมธนารักษ์เลยว่าโอเคถ้าคุณจะเช่าอยู่ต่อนะคุณทำรีสอร์ทไปหลายสิบล้านแล้วเนี่ยนะครับเราจะให้คุณเช่าในเนื้อที่ตรงนี้นะครับคุณทำอยู่เดิม10
ครับ
ไร่แต่เราจะให้เช่าคุณไม่ต่ำกว่า100
ครับ
ไร่
อืม
อีก80 ไร่คุณต้องปลูกไม้ยืนต้น
ครับ
เพราะประเทศเราต้องการป่าต้องการปลูกไม้ต้น เราก็จะแปลงที่ดินหัวโล้นที่วังน้ำเขียวเนี่ย
ฮะ
ที่เป็นที่ดินสปก.เนี่ยก็จะกลายเป็นป่า80 ไร่
ครับ
มีรีสอร์ทอีก20 ไร่
อืม
ในมูลค่าการเช่าปีละไร่ละ 20,000 บาทต่อปี
ครับได้เยอะนะฮะ
ไม่ใช่เลยครับ
ได้เยอะฮะ
เพราะฉะนั้นจึงเห็นว่าต้องมีการแยกแยะแต่เราจะตีความอยู่แต่ว่าสปก.ผิดกฎหมายสปก.ผิดกฎหมาย
ครับ ครับ
แต่ที่ดินก็ยังเป็นหัวโล้นว่างเปล่าอยู่เช่นเดิมอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าไม่ฉลาดเอาเลย
ครับ อืม
หรืออย่างไร
ครับตรงนี้ต้องน่าจะยกขึ้นมาพิจารณากันใหม่เนี่ยนะครับเพราะว่ามีระยะเวลาในการที่จะตรวจสอบดู1 ปีนะครับว่าตรงไหนบ้างที่ผิดกฎหมายและจะสามารถนำกลับมาเพื่อที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้หรือไม่
ครับ ครับ ครับ
1 ปีนะฮะคุณสมภพโอ้โห
ครับ อันนี้ต้องคิดนะเพราะว่าต้องอย่างที่ผมยกตัวอย่างเรื่องเกาะที่ว่าทั้งเกาะเนี่ยเป็นสปก.เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มูลค่ามหาศาลนะ
ฮะ
ให้มาเช่าปีเก็บเฉพาะภาษี
คืออย่างนี้
ปีหนึ่ง20 ล้านเนี่ยไอ้ปีละ
ครับ
20,000 ต่อไร่นี่
20,000 ก็เยอะแล้วฮะ
คืออย่างนี้นะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะตกใจ ว่าโอ้รัฐบาลจะไปเอาที่คืน
ครับ
ครับ
สปก.คืนพอข่าวออกมา
ครับ
ไม่
ผมมานานแล้ว
ฮะ
ชาวบ้านมีความรู้สึกว่าเฮ้ยที่ฉันสปก.
ไม่ใช่นะครับเอาเฉพาะบางที่
ไม่ใช่นะฮะ
บางที่ครับ
ไม่ใช่นะครับ กราบเรียนพี่น้องประชาชนที่ฟังรายการโดยเฉพาะ
ครับเอาเฉพาะที่ไหนอะเอาเฉพาะที่มหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ย
พื้นที่สปก.เนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเขาจะทำก็คือแหล่งที่มันเป็นราคา แล้วรัฐบาลเองไม่มีทางว่าจะไปเอาคุณฟรี
ครับ
ใช่ครับ
จ่ายตังค์ครับจ่ายสตังค์ในราคาหน้าดินนี่แหละ
ครับ ครับ
เพราะนั้นพี่น้องประชาชนต้องบอกว่าถ้าพื้นที่ไหนที่มันมีปัญหาวันนี้แถวบ้านผมก็มีบริเวณภูจองนายอยบริเวณที่แหล่งท่องเที่ยวก็เป็นลักษณะนี้เพียงแต่ว่าที่มันไม่แพงเหมือนทางโน้น
ครับ ครับ
ก็ถ้ามันเป็นไปได้ เขาอาจจะดำเนินการสำรวจ
ครับ
แล้วว่าโอเคตรงนี้กันออกมาเป็นที่คุณก็เขาก็จ่ายชดเชย
ครับ
แล้วก็ผมเคยคุยกับที่ดิน อันหนึ่งเวลาเจ้าของสปก.สมมุติเขาได้รับคล้ายๆเวรคืนแต่ไปออกกฎหมายซะแก้ไขในกฎหมายสปก.อาจจะเอาเป็นที่ราชพัสดุ
ครับ ครับ
ให้กรมธนารักษ์อย่างที่ว่าเข้ามาดูแลแล้วรัฐบาลไปบริหารจัดการที่
ครับ
แล้วคนเหล่านั้นได้เข้ามาทำงานหมายถึงเจ้าของที่เหล่านั้น
ได้เข้ามาทำงาน
ได้เข้ามาทำงานซึ่งปัญหาก็จะลดลง ก็เรียนว่าพูดถึงวังน้ำเขียวผมไปตระเวนดูเมื่อเกิดเหตุเห็นแล้วเสียดายรีสอร์ทที่ทำถามว่าแก้ปัญหาถูกไหมที่ไปรื้อเขาถูกแต่ไม่ทั้งหมด
ถูกกฎหมายแต่ไม่ถูกหลักรัฐศาสตร์และก็ไม่ถูกหลักเศรษฐศาสตร์ไม่ถูกอะไรเอาเลยนะผม
แต่ไม่ถูกหลักการบริหารจัดการ
ครับ
ถึงบอกมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ท่านสสสมคิดพูด
ปล่อยให้เขาไปทำแล้วปล่อยจนเสร็จจนเปิดแล้วบอกว่าผิดถามว่าวันนั้นเจ้าหน้าที่สปก.หรือ
อ่า
ที่ดินจังหวัดที่ดินอำเภอต่างๆสปก.
ครับ
ไปอยู่ที่ไหน
อำเภอ
ทำไมไม่ชี้ว่าผิด
เพราะมันไม่ได้ทำวันเดียว
ครับ
ของพวกนี้ไม่ใช่หันหลังกลับมันเสร็จ
ฮะ
เขาทำเป็นปีๆ
ครับ ใช่ครับ
ต้องมีหนังสือเตือนต้องออกแต่แรกผมไปถามเพราะว่าผมมีน้องเป็นชื่อสวนลุงโชคไปดู เราก็เห็นว่าน่าเสียดายแบบนี้เนี่ยผมเข้าใจผู้ประกอบการ
ครับ
ว่าคงจะตกลงกับอบต.ท้องถิ่นอะไรว่าดำเนินการ
ครับ
เรื่องแบบนี้นะครับไปทุบไปรื้อตามกฎหมายใช่ แต่ความรู้สึกคนลงทุนผู้ประกอบการต่างๆมันเสียหาย
ครับ ครับ
อย่างที่บอกว่าโอเคล่ะถ้ามันมาถึงขนาดนี้แล้วเราก็ให้เขาเช่า ก็นี่แหละเป็นที่มาของเขาจะคัดสรรที่สปก.
ครับ
เพราะนั้นท่านที่ชมรายการอย่าไปวิตกนะว่า
ฮะไม่ต้องไปวิตกตกใจ
ไม่ต้อง
ไม่
ไป
ไปวิตกนะ
ผมยังคิดอยู่นะครับว่าทั้งหมดเนี่ยนะ40
ครับ
ล้านไร่ทั่วประเทศ
ครับ
ไอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่ทำแบบนี้เนี่ยผมว่า
นิดเดียว
0.000 คงจะสักหมื่นสองหมื่นไร่
<laughs> ใช่ใช่ ใช่
ครับ
ใน 40 ล้านไร่เนี่ยนะครับ
นิดเดียว
ครับ
นิดเดียว
แล้วก็ต้องแก้ปัญหาให้ถูกเนี่ยนะครับผมขอเติมอีกนิดหนึ่ง
ครับ
เพราะเรื่องนี้เนี่ยต้องพูดไม่พูดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เผชิญหน้าด้วยนะครับนั่นก็คือว่าเกิดกรณีชาวบ้านนับร้อยๆครอบครัวกำลังไปเผชิญหน้าอยู่กับนายทุนเจ้าของสวนปาล์ม
ฮะ ครับ
นะครับกระบี่นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีหลายจุด
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผมก็จะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งสั้นๆหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
ผมใช้คำนี้นะครับต้องคิดสองซ้อนเสมอท่านผู้ฟังครับผมต้องขออนุญาตจริงๆ
ฮะ ครับ
ก็มีรัฐบาลหนึ่งเนี่ยมองเลยรัฐบาลปั๊บในปี
ครับ
45นะครับเป็นรัฐบาลในปี 44 ในปี
ครับ
45เนี่ยก็ได้มีมติคณะรัฐมนตรี บอกว่าที่ดินป่าสงวนกรมป่าไม้เนี่ย ซึ่งได้เคยอนุญาตให้เอกชนเนี่ย นะครับ มาทำการเกษตรขนาดใหญ่ที่ว่าสวนปาล์มส่วนใหญ่อยู่พื้นที่ภาคใต้อยู่ 3-4 จังหวัดเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่สวนปาล์มเนี่ยให้เช่ารายหนึ่งเป็นหมื่นไร่นะ
ครับ ครับ อืม
5,000 ไร่หมื่นไร่ซึ่งในเวลานั้นก็สมเหตุสมผลอยู่เพราะว่าที่ดินเนี่ยถ้าให้เช่าน้อยๆเนี่ย
ครับ
เครื่องจักรที่เข้าไปทำเนี่ยมันต้องใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่เขาเรียกว่าทำปาล์มขนาดใหญ่
ครับ ครับ
ก็ เช่าปีละเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ฮะ
บาทเดียว
โอ้โห
ไร่ละบาท
โอ้โหครับ
ผมไม่เคยนึกเคยหวังว่ามันจะเกิดขึ้นในประเทศนี้
อืม
เหตุผลในการอ้างในขณะนั้นก็พอฟังได้ว่าก็คือเพื่อที่จะเปลี่ยนพื้นที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยนะป่าเสื่อมโทรมเนี่ยให้มันเป็นป่าเศรษฐกิจขึ้นมาเพราะฉะนั้นใคร
ฮะ
ที่จะมาปลูกปาล์มให้ปลูกยางก็ได้นะแต่สมัยนั้นไม่นิยมปลูกปาล์มให้ปลูกยางเพราะว่าหาคนกรีดลำบากก็ไปเช่าปลูกปาล์ม
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็พูดได้
ครับ
ว่าตระกูลใหญ่ๆของภาคใต้ที่เป็นนายทุนของพรรคประชาธิปัตย์และที่มามีกรณีของสปก.นี่แหละ
ครับ ครับ
เป็นนายทุนใหญ่ที่ไปเช่าพื้นที่เป็นหมื่นๆไร่เพื่อปลูกปาล์ม
อืม ครับ
ต่อจากนั้นเนี่ยยังฉลาดโดยการ เอานายทุนมาเลเซีย มาให้เช่าต่อสิทธิ์ใช้ชื่อตัวเองนะแต่ว่านายทุนมาเลเซียมาเป็นคนดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่า อายุ การเช่าก็หมดสิ้นลง ถ้าจำไม่ผิดสัก25 ปีหรือ30 ปี รัฐบาลหนึ่งที่เป็นรัฐบาลอยู่ในปี 2545 นะครับ ก็ได้มีมติคณะรัฐมนตรีว่าเมื่ออายุสัญญาเช่าจบสิ้นลง ซึ่งถือว่าเป็นธรรมแล้วนะครับคุณจบแล้วนะคุณทีคุณเช่าผมไร่ละบาทเนี่ยจบแล้วนะ
ครับ ฮะ ครับ
30 ปีเนี่ยหมดอายุคุณแล้วนะ
ฮะ
ต่อจากนั้นเนี่ยจะไม่ให้ต่อสัญญาเช่า
อืม
ให้เอาที่ดินเหล่านี้เนี่ยมาจัดสรรให้กับคนยากคนจนที่ไม่มีที่ดินทำกินเนี่ย
ครับ
ซึ่งเนี่ยเป็นนโยบายที่ชัดเจนที่สุดเพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้เข้าถึงทรัพยากรที่ดิน
ครับ
ที่หายากเนี่ยโดยเฉพาะที่ดินทางภาคใต้เนี่ย
ครับ
เชื่อไหมว่าเหตุการณ์ผ่านไป 3-4 ปีมาแล้วนายทุนไม่ยอมออก
อืม
ยื้อ
ครับ
เราก็ไปยกเอากฎหมายศาลฎีกา ขึ้นมาอ้างซึ่งก็ฟังขึ้นอีกเพราะมันเป็นกฎหมายศาลฎีกาว่าใครเป็นคนปลูก
อืม
นะครับ
ครับ
คนนั้นจะต้องได้รับอาสินคือผลที่เกิดการปลูก
ครับ ครับ
นะครับเพราะมันมีชาวนานะเคยไปปลูกข้าวอยู่ในหนองน้ำสาธารณะ
ครับ
นะครับนายอำเภอไปไล่ คุณหนองน้ำมาคุณเอาไปหรือที่ลุ่มน้ำก็ไปได้แต่ห้ามเอาข้าวของชาวนาไปนะศาลฎีกาก็ตัดสินไว้ที่ก็เป็นธรรมแต่นั่นมันข้าว
ครับ เออ ครับ
ก็ปรากฏว่าข้าวเนี่ยอีก3 เดือนมาคุณก็ตัดข้าวจบที่ดินรัฐก็เก่ากลับคืนมาคุณอย่ามาลุกล้ำอีกนะนี่ศาลตัดข้าวนะของคุณ
อืม
แต่ที่ดินเนี่ยที่สาธารณะเนี่ยมันเป็นของหลวงก็คืนเข้าไป แต่ไอ้คราวนี้ที่ดินสวนปาล์มกว่าคุณจะเก็บอาสินสวนปาล์มหมดอีกกี่ปี
โอ้โห
อีก20 ปีหรือยังไง
ครับ
เรียกกินอยู่อย่างนี้ไม่ยอมออกจากที่ดินส่วนเกษตรกรที่ไม่มีที่ทำกินก็ไปเย้ยว
อืม ครับ
ไปเข้าเอาที่ดินตามมติคณะรัฐมนตรีแล้วนี่
ครับ
ถูกไหมครับ
ฮะ
ก็ปรากฏเจ้าของสวนปาล์มเนี่ยไล่ฟ้องนะเอาตำรวจมาไล่ฟ้องบอกว่าเนี่ยศาลฎีกาตัดสินสิทธิในอาสินสิทธิในต้นปาล์มเนี่ยยังเป็นของนายทุนอยู่ทั้งที่อายุหมดไปแล้ว
ครับ ครับ อืม
เถียงกันอยู่อย่างเพราะฉะนั้นฝากรัฐบาลใหม่นิดหน่อยนะครับ
ครับ ฮะ
รัฐบาลที่คิดถึงหัวอกหัวใจประชาชนเนี่ยมติครม.เขามีอยู่แล้วว่าพอคุณเนี่ยเช่ามาปีเนี่ยว่าเนี่ย30 ปีแล้วพอ
ได้รวยแล้ว
แล้วรวยมาเก่ามาเก็บมาแต่เมืองแร่แล้ว
ครับ
นะตอนรวยสวนปาล์มมารวยกอรวยไม่จบไม่สิ้นอยู่เนี่ย
อืม
ให้โอกาสคนจนเขาเข้าทำตามมติครม.เพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่องสปก.แล้วก็คิดตั้งที่เท่า
ฮะ
นะครับของกรมป่าไม้นี่เลยอันนี้ต้องท่านนายกนะ ว่าคืนความสุขให้เกษตรกรภาคใต้
ครับ
ที่ไม่มีที่ดินทำกินเนี่ยได้เข้าไปทำกินในที่ดินที่หมดสัญญาเช่า
ฮะ อืม
อย่างจริงจังได้ดี
ครับคงจะต้องดูกันนะฮะเพราะว่ามีโอกาสอยู่นะครับสำหรับการจะส่งเสริมเป็นพื้นที่เที่ยวนะครับแทนสามเอกชนซึ่งก็จะต้องใช้เงินกองทุนไปที่การเกษตรกรรมเนี่ยนะครับก็จะต้องไปจัดซื้อมามีถึง 300,000 ไร่นะครับก็จะต้องดูกันทีหนึ่งนะครับว่าจะติดประดิษฐ์บางส่วนนะครับเพราะว่าที่ดินบางส่วนเนี่ยมาราคาสูงครับก็ต้องฝากรัฐในชุดนี้นะครับให้ได้ตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับจากนั้นครับก็ฝากหนังสือนะครับที่เราแนะนำคุณผู้ชมอยู่ในครั้งนะครับหนังสือดีที่อยากให้อ่านกันคุณผู้ชมสามารถไปหาอ่านกันได้นะครับที่ร้านซีเอ็ดบุ๊กเซ็นเตอร์แล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศนะครับเป็นผลงานการเขียนครับของพระมหาสมชายฐานวุฒโธนะครับท่านเขียนไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับจากที่เราหยิบยกให้ชมได้อ่านกันนะครับผมจะหยิบยกให้ได้ติดตามกันสั้นๆสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจะอ่านให้คุณผู้ชมได้ฟังในทุกๆเพราะว่าแต่ละหัวข้อที่ท่านเขียนขึ้นเนี่ยหน้าทีเดียวผมอ่านไปอันนึงฮะ อยากจะทราบเหมือนกันครับว่าท่านเขียนยังไงท่านใช้ชื่อตอนว่าขุนแผนฮะก็อยากจะดูว่า <laughs> ท่านเขียนอะไรนะฮะเกี่ยวกับขุนแผนนะครับว่ามันมีนัยยะมีความหมายอะไรนะครับในนี้นะครับเขียนเอาไว้ครับท่านบอกว่าผู้ชายไม่น้อยครับที่มีความเชื่อผิดๆคือ เชื่อว่าพระเอกในอุดมคติคือขุนแผน ต้นแบบแห่งความเจ้าชู้ รู้สึกว่าตนเองแน่เก่งเยี่ยมถ้ามีสาวๆมาชอบเยอะๆสามารถคุยโอ้อวดกันได้แต่ถ้าลองไปดูชีวิตจริงๆนะครับจะเห็นว่าไม่มีความสุขเพราะมีแรงกดดันตลอดเวลาอย่าไปหลงผิดกับภาพลักษณ์พระเอกในวรรณคดีไทยควรจะสร้างวรรณคดีใหม่ให้เป็นภาพลักษณ์ผู้ชายไทยที่เข้มแข็งนิสัยดีรักเดียวใจเดียวรับผิดชอบครอบครัวและสังคมยืนหยัดในศีลธรรมเป็นแบบอย่างที่ดีซึ่งก็จะส่งผลต่ออุปนิสัยชายไทยให้เป็นชายดีชายแท้ชายในอุดมคติดีกว่า นะฮะโอ้นี่ท่านก็บอกไว้นะครับว่าชายไทยนี่ใครถ้าเป็นขุนแผนนี่
โอ้
โอ้โหเป็นชายชาตรีจริงๆนะฮะ อีกหนึ่งเล่มนะฮะ
แต่ คนทีรูปหล่อให้ระวัง
อีกเล่มหนึ่งนี้ของท่านสมคิดเชื้อคงนะครับ
ขอบคุณครับ อีกเล่มหนึ่งครับของคุณสมคิดฮะ ครับ
โฆษณาตัวเองโฆษณาตัวเอง
ซึ่งท่านก็
ฮะ
เรียกว่าเล่าประสบการณ์
เล่าประสบการณ์
ครับ
นะนี่ผมขออนุญาตแนะนำแล้วกัน
แนะนำ
นะครับเล่าประสบการณ์ในฐานะที่เป็นสสของชาวอุบลราชธานีนะครับเป็นสสตีนติดดินแต่ก็คิดถึงปัญหาระดับชาตินะครับคุณสมคิดลองเล่าเรื่องบางเรื่องในเล่มนี้นะครับเกี่ยวกับปัญหาเรื่องหมอไม่พอ
ครับ ครับ อืม
นะหมอขาดแคลน
ครับ
สมัยผมเนี่ยแต่หรือไม่สมัยผมอะสมัยนี้ก็เถอะ
ฮะ
นะครับพวกนักเรียนแพทย์เนี่ยเรียนแล้วเนี่ย จบแล้วเนี่ยนะครับหนึ่งจะอยู่จะในเมืองใหญ่
อืม
แล้วก็ไปอยู่ โรงพยาบาลเอกชน
ครับ
หนักไปกว่านั้นเนี่ยนะไปทำงานต่างประเทศเลย
ครับ
นะเก่งภาษาแล้วก็เรียนต่อด้วยอะไรด้วยนะครับ
ฮะ ครับ
ไปอยู่อเมริกาอะไรกันเรียกว่าแต่ท้องถิ่นเนี่ย
ไม่มี
ขาดแคลน
ครับ
มีแต่ขาดแคลนเพราะฉะนั้นเนี่ยสสติดดินเขียนหนังสือรู้ปัญหาไปเยอะและหนึ่งในปัญหานั้นนี่ที่ท่านเขียนไว้เนี่ย
ฮะ ครับ
คือปัญหาแพทย์ขาดแคลนปัญหาระดับชาติ
อืม ครับ
นะครับท่านลองเล่าว่าที่ท่านเขียนเนี่ย
ครับ
ที่อยู่ในเล่มนี้นั่นเป็นยังไง
ฮะสักนิดหนึ่งครับสักนิดหนึ่ง
แพทย์ขาดแคลนเนี่ย
แพทย์ขาดแคลนมันเป็นการแก้ปัญหาแบบไม่สิ้นสุด
ครับ
เพราะว่าเป็นแก้ปัญหาความต้องการของคน พอแพทย์จบมาใหม่ๆก็ ชาวบ้านผมก็จะแย่ได้แต่แพทย์ใหม่ๆ
อืม
แพทย์ใหม่ๆก็ประสบการณ์ก็ธรรมดาก็น้อยหน่อยเขาเรียกแพทย์ประจำบ้าน
ครับ น้อยอยู่ ครับ
ก็จะไปอยู่ตามอำเภอ พอสักหน่อยตอนนี้เขาก็ฮิตเรียนแพทย์เฉพาะทาง
ครับ
พอเรียนไปอยู่2 ปีก็ไปเพราะ คนรอบด้านเนี่ยเขาเรียกคนชายขอบคนตาม ชนบทก็จะได้รับแต่แพทย์ใหม่ๆอันนี้ที่ผมเขียนไว้นานแล้วแต่เดี๋ยวยุคทุกวันนี้ก็มีการแปรเปลี่ยนพอสมควรแต่ว่าก็ยังเหลือว่าโรงพยาบาลเล็กๆเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็หนังสือเล่มนี้ก็จะเขียนหลายๆเรื่องไว้ ให้ท่านดูไม่ใช่ว่าเรื่องการเมืองเรื่องสังคมตามวิธีคิดเขียนจากความทรงจำ
ครับ ครับ
ก็คิดบ้างแล้วก็ต้องขอบพระคุณพี่จัตวากลิ่นสุนทรที่ช่วยเขียนคำนิยมให้
ครับ
แล้วก็เพื่อนรักน้องรักอย่างนิติภูมินวรัตน์เขาก็ช่วยเขียนคำนิยมให้กลัวผมขายไม่หมด
นะฮะก็ไปหาซื้ออ่านกันได้นะครับ
หาซื้ออ่านกันได้ช่วยกัน
ครับช่วยกันสนับสนุนนะครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มวันที่10นะ10 ตุลาวางแผงตามร้านหนังสือชั้นนำคืออมติชนเป็นผู้ช่วยวางให้
ครับ 10 ตุลา ครับเอาละฮะและนี่ก็คือสิ่งดีๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับสวจังหวัดสงขลานะครับคุณสมพงษ์ศักวีนะครับสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดอุบลราชธานีคุณสมคิดเชื้อคงนะครับแล้วก็ผมนะครับพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันพุธถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ